นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายสมพร นกหงส์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย เขต 4 นางกิตติพร ชุ่มชื่น ผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สิน และบุคลากรในสังกัดอบจ.สุโขทัย ร่วมพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการ สร้างซ่อมที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ประจำปี 2564 โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส.สนับสนุนงบประมาณจำนวน 204,000 บาท และอบจ.สุโขทัย เป็นผู้ประสานงานในการก่อสร้าง และซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ตามโครงการดังกล่าว ให้แก่นางแชล่มอาจวง เนื่องจากบ้านพักอาศัยเดิม มีสภาพเก่าทรุดโทรม อยู่กันหลายคน และไม่มีความปลอดภัย มีความเสี่ยง และไม่คุ้มแดดคุ้มลมคุ้มฝน เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายกับคนในครอบครัวได้ และสุขภาพจิตวิตกกังวลของคนในครอบครัว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย โดยนายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย หลังได้รับทราบข้อมูลจากพื้นที่ จึงได้ดำเนินการประสานไปยังธนาคารธอส.เพื่อให้ความช่วยเหลือร่วมกัน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวนี้ รวมทั้งผู้ด้อยโอกาสที่มีข้อมูล เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น